มีกระบะสี่ประตูออโต้มาให้หนึ่งคันค่ะ สวัสดีค่ะ เซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮงเฮงสองค่ะ ลูกค้าน่าจะเริ่มแบบว่าว่าแล้วนะคะว่าไม่เอารถกระบะมาทำคลิปให้บ้างเลย วันนี้มาทำให้แล้วค่ะ เป็น TOYOTA REVO นะคะ สองจุดสี่ E ค่ะ PRERUNNER คันนี้เป็น สี่ ประตูตัวยกสูงนะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก จด สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้นะคะลูกค้าใส่ชุดแต่ง Zercon มาทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังด้วยค่ะ สี่ จุดนะคะ ใส่ เออเขาเรียกอะไร Carryboy นะคะ เป็นตัว Carryboy ซีรีส์เจ็ดนะคะ ใส่มาแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นสีขาวค่ะ สภาพสวยค่ะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ เซลล์ฝนดูให้แล้วค่ะ คันนี้ลูกค้าใส่ยางมิชลินค่ะ สองหกห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ยังใหม่พร้อมใช้งานค่ะ เอาจริงๆฝนก็ยังไม่เคยเห็น Revo ใส่ชุดแต่งแบบนี้เลยนะ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือชุดแต่ง Zercon นะคะ เหมือนที่ฝนบอกเลย ก็คือลูกค้าซื้อไปก็พร้อมใช้งานพร้อมขนของได้เลยนะคะ สภาพสวยรับประกันเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเซลล์ฝนจะพาเข้าไปดูด้านในนะคะ ว่าด้านในสภาพเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปเปิดไปพร้อมๆกันค่ะ คันนี้นะคะเป็น Revo ตัว E เนาะ PRERUNNER นะคะ กุญแจก็จะไม่ใช่กุญแจ Push Start นะคะ จะเป็นกุญแจเสียบแบบนี้นะคะ กุญแจคันนี้เยอะมากนะคะ เขาก็จะมีครบเลยไม่ว่าจะเป็นตัวล็อกข้างล่างนะคะ กุญแจยังอยู่เนาะ กุญแจรถมีสองดอก แล้วก็กุญแจเปิดเอ่อ Carryboy ก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันบนพวงมาลัยก็จะเป็นเอ่อฟังก์ชันปกติทั่วไปนะคะ เขาจะไม่ใช่ตัว G เนาะ ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่เอ่อ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะคะ ประวัติศูนย์โตโยต้าทุกระยะนะคะ หน้าจอกลางลูกค้าน่าจะไปติดเพิ่มนะคะ มานะคะ เป็นตัว Pioneer นะคะ ใช่ไหมเออ เป็นตัว Pioneer นะคะ แอร์เป็น manual นะคะ ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นค่ะ คันนี้เซลล์ฝนรับประกันนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ก็จะมีหมวด Eco Sport นะคะ เบรกมือก็จะเป็นเบรกมือแบบนี้นะคะ จะไม่ใช่ไฟฟ้านะ เบาะเป็นเบาะหนังสีส้มค่ะ สีส้มแบบตะโกนเลยนะคะ เบาะสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผ่านการใช้งานไม่เยอะนะคะ ไม่มีขาดไม่มีรอยนะคะ ปรับ manual ทั้งสองฝั่งนะคะ คันนี้สภาพสวยทั้งภายนอกภายในค่ะ เดี๋ยวฝนพาไปดูเบาะด้านหลังนะคะ เบาะด้านหลังก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็เป็นตัวแบบเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวรองท็อปนะคะ ก็จะไม่ได้มีแอร์หลังนะคะ แต่เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ ฝนไม่แน่ใจว่าลูกค้าเขาแบบว่าเปลี่ยนเองหรือว่ามาจากศูนย์อะไรเงี้ย อันเนี้ยเนาะ แต่สภาพสวยโอเค พร้อมใช้งานก็คือลูกค้าซื้อไปก็คือใช้งานได้เลยนะคะป้าฝนพาไปดูด้านหลังค่ะ เหมือนที่บอกเลยว่ากุญแจคันนี้นี่คือเยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งกุญแจสำรอง กุญแจรถ กุญแจ Carryboy กุญแจตัวล็อกเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวฝนเปิดให้ดูนะคะ ตัว Carryboy ใช้งานได้ดี ใช้งานได้ปกตินะคะ เป็นแคดดี้บอยรุ่นซีรีส์เจ็ดนะคะ ลูกค้าก็คือติดมาแบบว่าถูกต้องเลยนะคะ ด้านในอันเนี้ยฝนเวลาฝนตอนที่ฝนทำคลิปเนี่ยฝนนึกถึงคนเอ่ออาชีพอะไรรู้ป่ะขายผ้า ขายผ้าตลาดนัด ขายผ้าส่งเย็บโรงงานอะไรเงี้ยฝนรู้สึกว่าเอ้ยทำไมอยู่ดีก็นึกถึงคนขายผ้าไม่รู้เนาะเพราะว่ามันไม่เปียกไงเออมันสามารถแบบไม่เปียกมันกันฝนได้ของเราจะได้ไม่เสียเนาะแล้วก็อันนี้เป็นเซลล์ฝนเองนะคะ เซลล์ฝนรณรงค์ให้ทุกคันมีโช้คฝากระโปรงนะคะ เพราะว่าหนักมากนะคะ หนักมากฝนเปิดให้ดูนะคะอ่ะใครอยากหารถนะคะ ก็โทรหาเซลล์ฝนตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ฝนพาไปดูห้องเครื่องค่ะ ห้องเครื่องนะคะ เป็นดีเซล สองจุดสี่ นะคะ ดีเซลนะคะ ฝากระโปรงไม่เคยแกะน็อตไม่เคยขยับนะคะ เหมือนเดิมรับประกันเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้นะคะ แล้วก็ราคาคันนี้เท่าไหร่นอฝนเอามาทำคลิปฝนยังไม่รู้เลยว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ราคา คันนี้ฝนให้ ห้าแสน หนึ่งหมื่นห้าพันละกันนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ใครหารถกระบะขนของรถกระบะใช้งานนะคะ สี่ประตูยกสูงตัวออโต้นะคะ เข้ามาหาเซลล์ฝนได้เลยค่ะ ที่รถบ้านเฮงเฮงเฮงสองนะคะ ถนนกัลปพฤกษ์บางแค เซลล์ฝนอยู่ทุกวัน เปิดทุกวันนะคะ โทรเข้ามาหาฝนก่อนได้เลยค่ะ ฝนให้เด็กเตรียมรถไว้ให้นะคะ หารถดี หารถไม่แพง หารถใช้งานนะคะ นึกถึงเซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮงเฮงสอง ฝากกดติดตามเพจรถบ้านเฮงเฮงสอง กดไลค์กดแชร์ให้ฝนด้วย ขอบคุณค่ะ